สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องพ่นไอน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นไอน้ำขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ นี่เทียบกับฝ่ามือให้ดูนะคะ จะเล็กกว่าฝ่ามืออีกนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ คู่กับตัวนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ใช้สำหรับเครื่องพ่นไอน้ำนะคะ ขั้นตอนการใช้นะคะ เปิดออกมาค่ะ ใส่น้ำนะคะ ด้านในจะมีเป็นแกนหลอดลักษณะนี้นะคะ ตัวแกนหลอดนี้จะต้องไปแช่น้ำให้อิ่มน้ำก่อนนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แช่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ พอครบเวลานะคะ ก็เอากลับมาใส่ ในหลอดที่อยู่ด้านในของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ปิดฝา ให้สนิทนะคะ ใส่กลับเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดไม่ต้องการน้ำมันหอมระเหยก็สามารถเปิดเครื่องใช้ได้เลย แต่ถ้าต้องการกลิ่นนะคะ ใช้กลิ่นแบบนี้ค่ะ กลิ่นตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใช้ dropper นะคะ หยดลงไปนะคะจำนวนหยดตามชอบนะคะ ตัวเครื่องพ่นนี้น้ำหอมที่ออกมาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเสร็จนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มให้กดนะคะ ตัวนี้จะต้องเสียบไฟตลอดเวลานะคะ กด1ครั้งค่ะ ตัวเครื่องจะเปิดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอน้ำนะคะ ตัวไอน้ำที่ออกมาไม่ร้อนนะคะ เป็นไอแบบไอน้ำเย็นนะคะ ตัวเครื่องจะมีไฟเปลี่ยนไปตลอดนะคะ รีวิวอันนี้ก็คือใช้สำหรับเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ถ้าใครนะคะ ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศอยากให้ลองดูนะคะ จบแล้วค่ะ รีวิวเครื่องพ่นไอน้ำค่ะ